วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2566 วันก่อนนู้นมีลงโค้ดอั่งเปาของแท็บคอยไปใช่ไหม แล้วก็เห็นหลายคนบอกว่าคะแนนมันลดอ่ะ อันนี้นุชก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคะแนนมันลดมากหรือลดน้อย แต่ถ้าคนที่เขาเล่นอยู่แล้วเขาบอกว่าคะแนนลดก็คือลดแหละ แต่ว่ามันจะมากจะน้อยก็ให้เราสังเกตเอง ส่วนเราจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา เป็นการตัดสินใจของเรา แต่ว่าถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะ ก็มีติดเครื่องไว้ไม่เสียหาย เดี๋ยวจะพยายามหาโค้ดอั่งเปามาแจกให้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราบอกว่า มันไม่คุ้มก็หน้าโปรไฟล์มีวิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่น ดูเอานะคะว่าเราชอบแบบไหน เราชอบเล่นเกมเราก็ไปเล่นเกมซะ เราชอบทำแบบสอบถามแล้วก็ไปทำแบบสอบถาม อันนั้นก็ได้เงินเหมือนกันนะคะยังไงก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุด ส่วนการแจกของเรา วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังรับไม่เป็นดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนโค้ดอั่งเปา ในวันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ wallet ฟรีได้ก็คือ 22:06 น.ใครดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ